มาชมวิธีการอัดกรอบหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง รุ่นมีหูเหรียญนี้นะครับ ข้างหลังเป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กับกรอบทองไมครอนซ่อนหูใบนี้นะครับ เราลองมาชมวิธีการกันเลยครับ ว่าจะมีวิธีการอัดอย่างไร เริ่มแรกให้ใช้คัตเตอร์ แงะตรง หูกรอบใต้หูกรอบตรงนี้นะครับ แยกกรอบออกมาก่อน เมื่อแยกกรอบออกมาแล้วเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่มีขอบชั้นเดียวเป็นฝาครอบ เราจะไม่ใช้พระ เราจะไม่อัดพระตรงฝั่งนี้นะครับ เราจะอัดพระพระฝั่งที่มีขอบสองชั้นแบบนี้นะครับ เริ่มแรกให้นำหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาวัดดูก่อนครับ ว่าต้องใช้ยางรองเบอร์ไหน อันนี้จากที่วัดแล้วให้กลับประมาณเอานะครับ ระหว่างองค์พระกับขอบกรอบว่าต้อง ใช้ยางรองเบอร์ไหน อันนี้ใช้ยางรองเบอร์หนาครับ เราก็ ไปเอายางรองเบอร์หนา อ่า นี่ครับยางรองเบอร์หนาประมาณสองมิล เสร็จแล้วเราก็เริ่มพันจากจุดด้านบนมาก่อนนะครับ จุดด้านบนอย่างนี้นะครับ พันมาเรื่อยๆแบบนี้ ใช้หัวแม่มือซ้ายกดไว้ แล้วก็พันมาเรื่อยๆนะครับ ใช้หัวแม่มือหัวแม่มือซ้ายกดไว้เรื่อยๆอย่างนี้ เสร็จแล้วเมื่อถึงจุดสิ้นสุด ถ้ามันยังเหลือเราก็ตัดออก แต่ถ้าไม่เหลือเราก็ ใส่ลงไปเลยแบบเนี้ย ถ้าเราพันถูกต้องเนี่ยมันจะแน่นนะครับ มันจะไม่หลุดออกมา เสร็จแล้วให้นำหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาใส่ แบบหงายหน้านะครับ แบบหงายหน้าแบบนี้ เพราะว่าซุ้มของซุ้มของกรอบจะอยู่ด้านนี้ ซุ้มที่เป็นพระราหูเป็นซุ้มเนี่ย ข้างหลังจะไม่มีซุ้ม ดังนั้นก็เลยต้องหงายหน้า เสร็จแล้วเราก็ ใส่หลวงพ่อฤาษีลิงดำลงไปนะครับ ก็คือพยายามใส่ส่วนหูลงไปก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันลงไปแบบนี้นะครับ อ่า ดันลงไป เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาดูด้านหลัง แล้วก็ดันมาจากด้านหน้า ดูว่าตรงหรือยัง ถ้าตรงทุกอย่างตรงได้ที่ตรงไหนที่มียางปริ้นเกินอยู่เราก็ดึงกลับไป ใช้หัวแม่มือดึงกลับไปนิดหน่อย ดึงทีละนิดทีละนิด อ่า เสร็จแล้วเมื่อเราเห็นว่าได้ที่ทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็ตัด ยางที่ขอบนี้ออก โดยพยายามตัดให้เสมอกับขอบกรอบมากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้ายางนี้ยังเหลือ ถ้ายางนี้ยังเหลืออยู่เนี่ยจะดันฝาหน้าฝาหน้าเนี่ยทำให้ เวลาครอบเนี่ยจะครอบได้ไม่สนิทครับ อ่า เห็นไหมครับ วิธีตัด อ่า วิธี อ่า ตัดยางนี่เห็นไหมครับ เราต้องตัดให้เสมอแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เสมอ เสร็จแล้วเมื่อเราตัดยางได้ที่แล้วเราก็นำฝาอีกด้านหนึ่งมาครอบ ฝั่งนี้มีเขี้ยวนะครับ ฝั่งนี้มีรูอยู่ เราก็ครอบให้เข้ากันแบบนี้ครับ แล้วก็กดลงไป จากนั้นก็ใช้ครีมบีบเพิ่มอีกนิดหน่อย ให้แน่นนะครับจะได้ ประกบกันแน่น เห็นไหมครับ ถ้าเราอัดถูกต้องขอบจะเรียบนะครับ ทั้งสองด้าน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ